นอกจากนี้บรรยากาศของชายหาดแหลมสิงห์เราไม่ได้มีเฉพาะชายหาดอย่างเดียวนะครับยังมีอีกหลายๆที่นะครับโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอยากให้ท่านยกตัวอย่างให้กับสื่อมวลชนนะครับได้นำไปฝากกับทางบ้านด้วยครับว่ามีที่ไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับ สถานที่ท่องเที่ยวนอกจากชายหาดแล้วนะครับถ้าเกิดว่า คนทั่วไปคนที่อื่นจะรู้จักน้ำตกพลิ้ว เป็นอันดับแรกเพราะว่าอยู่ริมถนนสุขุมวิทนะครับ
ครับ
ก็บรรยากาศช่วงนี้น้ำกำลังพอดีเลยแล้วก็ปลาก็ เยอะพอสมควรครับสวยงามครับ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่อยากจะเชิญชวน ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนที่ ติดตามข่าวสารนะครับคือบริเวณป้อมไพลีพินาศนะครับบริเวณอ่าว เสม็ดแดง
ครับผม
อ่าวกระทิงนะครับอยากจะเชิญชวนเพราะว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่เชิญชวนอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวนะครับ
ครับผมก็สำหรับที่อ่าวเสม็ดแดงนั้นก็อยู่ทางด้านหลังนี้นะฮะที่เห็นอยู่ด้านหลังไกลๆนะครับก็จะอยู่บริเวณอ่าวกระทิงนั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับในส่วนของอำเภอแหลมสิงห์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายทีเดียวนะครับที่เรายังไม่ได้เดินทางไปแล้วก็ยังไม่ได้กล่าวถึงณที่นี้ครับแต่ในลำดับต่อไปครับผมขอเรียนถามท่านนายกบ้างดีกว่าครับผม นี่นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์นะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมในวันที่ 12 และ 13 นี้นะครับเรามีชื่องานวันไหลของอำเภอแหลมสิงห์อยากให้ท่านกล่าวถึงที่มาของงานวันไหลในครั้งนี้หน่อยครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ทำไมถึงได้จัดงานนี้ขึ้นมาครับผม
ครับจริงๆแล้วก็คงต้องสืบเนื่อง จากประเพณีนะครับว่าช่วงวันสงกรานต์เนี่ยคือวันปีใหม่ของไทยนะครับเราพยายามอิงประเพณีมาที่จะ ดำเนินกิจกรรมใหม่ๆเพื่อที่เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยว เข้ามาเที่ยวชายหาดแหลมสิงห์นี้ค่อนข้างมากในแต่ละปีนะครับผมได้ประเมินมาโดยตลอดว่าในเมื่อ เป็นช่วงระยะเวลาในเรื่องของวันสงกรานต์แล้วเนี่ยเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรเสริมเติมนะครับเพื่อที่เป็นการรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วก็จะชักชวนกลุ่มนักท่องเที่ยวให้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศของชายหาดแหลมสิงห์ครับ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ชายหาดแหลมสิงห์ไม่ได้จัดมานานนะครับแบบนี้แล้วก็อยากจะจัดให้มีขึ้นให้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับผมแล้วก็